ซี โอ ดี กับ Perfectionist ต่างกันไหมครับนะครับ น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ น่าจะเป็น OCD มากกว่า OCD คือโรคจำคิดจำทำ Perfectionist เนี่ยเป็นบุคลิกภาพอันหนึ่งเรียกว่า OCPD นะครับ เป็นปัญหาทางบุคลิกภาพนะครับ เป็นโรคสองโรคที่ต่างกันนะครับ เอา OCD ก่อนละกันนะครับ OCD นี่คือโรคจำคิดจำทำนะครับ ด้วยความที่เป็นโรคทางจิตเวชเนี่ยนะฮะ มันจะมีเป็นเหมือนเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณป่วยนะครับ และตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามันไม่ปกตินะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเอง ทำไมฉันเป็นแบบนี้นะครับ ภาษาจิตเวชจะเรียกว่า ego dystonic ก็คือไม่เป็นตัวเองนะครับ แล้วก็คุณก็มีความทุกข์ทรมานกับอาการที่เป็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ OCD ใน OCD ก็จะเป็นลักษณะว่าคุณกลัวเรื่องของความสะอาดใช่ไหมคุณก็จะแบบไปล้างมือบ่อยๆนะครับ ทั้งที่ตัวเองก็รู้สึกว่าเชี่ยมันสะอาดแล้วนะครับ แต่ว่ามันกังวลมันต้องล้างมือบ่อยๆจนทำให้ทรมาน หรือว่ามีอาการอย่างเช่นเดินผ่านศาลพระภูมิก็มีเสียงคำผุดด่าขึ้นมา ก็ทำให้คุณรู้สึกผิด รู้สึกอึดอัดต้องขอโทษในใจ เพื่อทำให้ความอึดอัดมันเบาลง ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกว่าไม่ไม่ make sense นะครับที่จะเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันกังวล มันเลยต้องขอโทษนะครับ อันนี้คือโรค OCD นะครับ คือมันมีความไม่เป็นตัวเอง แล้วมันเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงหลัง ทำให้คุณรู้สึกทรมานกับอาการที่เป็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นบุคลิกภาพแบบ perfectionist หรือ OCPD เนี่ยนะครับ มันเป็นโรคทางบุคลิกภาพ เพราะฉะนั้นมันคือตัวคุณ มันคุณเป็นแบบนี้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่อยู่แล้วนะครับ มันเรียกว่า ego syntonic นะครับ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมักจะไม่เกิดไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ต่อตัวเองนะครับ แต่บางทีก็เกิดนะ แต่มักจะเกิดให้ก่อให้เกิดความทุกข์กับคนรอบข้างมากกว่านะครับ เพราะว่าคนที่เป็น perfectionist เนี่ยยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีความไปจู้จี้จุกจิกกับคนรอบข้างนะครับ ให้คนอื่นทำตามให้มันเป๊ะนะครับ หรือว่าถ้าบางทีเนี่ยความเป๊ะไม่เท่ากับที่เราคิดไว้นะครับ เราก็จะรู้สึกว่าหงุดหงิดนะครับ ก็กระทบคนรอบข้างได้นะครับ ที่ถามว่าถ้าเป็น OCPD เนี่ยหรือ perfectionist จนแบบมันกระทบคนรอบข้างเยอะนะครับ ควรรักษาไหม ก็ตอบว่าควรนะครับ เพียงแต่ว่านะฮะปัญหาของบุคลิกภาพหรือ personality disorder เนี่ยบางคนที่เป็นนะครับ มักจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองป่วยนะครับ อันดับแรกเราต้องทำให้เขายอมรับก่อนนะครับว่าพฤติกรรมที่เขาทำเนี่ยเป็นปัญหานะสร้างความผลกระทบให้คนอื่นนะครับ ต้องทำให้อันดับแรกต้องเป็นแบบนี้ก่อน ต้องยอมรับก่อนจากนั้นจะถึงจะเริ่มมารักษาได้นะครับ การรักษาเนี่ยเราจะประเมินโรคร่วมนะครับ ที่เกิดขึ้นได้บ่อยกับโรคไอโรค OCPD เนี่ยก็คือโรค OCD เอง โรควิตกกังวล หรือว่าโรคซึมเศร้านะมันจะเกิดขึ้นคู่กันบ่อยได้นะครับ เพราะว่าคนที่เป็น OCPD เนี่ยจะเครียดง่ายนะครับ แล้วก็การรักษาตัว OCPD หลักๆนะครับ จะเป็นการทำจิตบำบัดเป็นหลักนะครับ